สวัสดีค่ะ มิตรรักแฟนเพลงของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะ หนูจะมาทุกปีไหมคะ ส่วนมากจะเรียกแกครูพึ่งนะคะ แล้วก็ฝากเสียงเพลงของครูพึ่งไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกท่านอยู่แล้วนะ ทุกปีพวกเราก็เหนียวแน่นมาทำบุญ <laughs> มาทำบุญแล้วได้ ค่ะ ธรรมดาแล้วก็ไม่ได้เป็นศิลปินออกอัลบั้มอะไร แต่เป็นแฟนเพลงที่รักคุณพุ่มพวงอย่างเหนียวแน่นนะคะ รักเธอมาก แล้วก็มาทุกปี แล้วก็มาฝากบทเพลงตรงนี้ทุกปี ก็อยากให้ทุกท่านรวยนะคะ รวยความสุข ถูกหวยรวยเบอร์ <laughs> ให้ได้สมหวังกลับไป อ้าวพี่ปุ้มสวัสดีค่ะ ก็จะเดินไปหาแล้วพี่ปุ้มมาแล้ว ค่ะค่ะ เดี๋ยวลงไปนะคะ อ้าว ในเมื่อเราปรารถนาอยากรวยใช่ไหมคะ ทำบุญแล้วก็ต้องรวยใช่ไหมพี่ปุ้มบอกว่าต้องรวยทุกคนใช่ไหมพี่ปุ้มค่ะ โอเค ขอให้รวย ขอให้รวย ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดี โชคดี สุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวย ขอให้รวย ขอบคุณค่ะ
งดใช้เสียงสักครู่นะคะ
ตอนนี้นะเหมือนว่าท่านไกรสอน มาอยู่ตรงนี้กำลังถ่ายอยู่เดี๋ยวจะลงไปด้านล่างนะไป เขย่าโชคกับพวกเราว่างั้นนะเนาะ เดี๋ยวอีกสักครู่นะกำลังอยู่นี่นะขอบคุณนะสวัสดีจ้าคุณไกรสอนนะเอ๊ะแล้วลูกเพชรมาอย่างเนี้ยมาปะมาอยู่ศาลานะ ตอนนี้คุณพ่อมาก่อนนะคุณไกรสอนแสงอนันต์นะมาแล้วเอาใครจะบันทึกภาพคู่หรือว่าเป็น ใกล้ๆก็เอามาบันทึกภาพซะ <laughs> เขาสั่งแล้วนะ ไอ้พวกรปภไปสั่งกาแฟแล้วนะ พอดีจังหวะมาเพราะว่าทำบุญด้านบนนะในครบรอบให้คุณพงษ์จันทร์ก็พอดีทางพรสวรรค์จันทร์เป็นแล้วก็ทางคุณไกรสอนก็เสร็จจากตรงนู้นก็มาตรงนี้นะ ก็ถือว่ามากันดับทุกปีนะมาดังทุกปีอย่างว่าพรสวรรค์จันทร์เป็นนั้น จากร้านไปแสดงอยู่ที่โคราช2 คืน 11 12 แล้ววันนี้ที่โทรศัพท์มาว่าวันที่ 13 เจอกันแน่แต่ว่าปีนี้มันก็เยอะมาอยู่นี่ทางคุณบัวสวรรค์แล้วก็บอลล่าการแจกทานตรงนี้ก็ได้เดินมาเมื่อกี้เขาบอก คุณบัวสวรรค์บอกว่าเดี๋ยวโทรฮะให้สงสัยยังไม่เสร็จตรงนู้นมาตรงนี้พอดีนะ ครับแล้วคืนนี้ก็คงร้องเพลงนะด้านบนเวทีของบัวสวรรค์จันเพ็ญนะแล้วนักร้องเนี่ยมาเยอะวันนี้นักร้องระดับนะดังๆที่มี มาถ่ายรูปคู่กันก็ได้นะแม้ เจอทุกครั้ง เจอทุกคราวสวยเหมือนเดิม <laughs> ปีนี้อวบหน่อยนะ ออกขึ้น2 โลไม่เท่าไหร่นะถ้าเป็นหมูก็ได้ประมาณ300 กว่า อ๋อโรยบุญโรยความสุขอ้าว <laughs> โรยไขมัน <laughs> โอ้ถ้าแปลเป็นเงินได้พอดีนะน้องเนาะไอ้ไขมันเนี่ยนะ เอาเดี๋ยวถ้าบัวสวรรค์ถ้ามาพร้อมจะพูดอะไรต่อก็บอกเนาะ กำลังสั่งมั้งอ่ะ วันดี คุณพล บัวสวรรค์ คุณพรสวรรค์ เอาสวัสดีจ้าเอาแล้วดาวตลกมาแล้วนะ คืนนี้ขึ้นหน้าเวทีป่ะ ฉันก็ว่างั้นเมื่อก่อนเห็นอยู่ข้างเวทีตั้งเวทีเอาแนะนำตัวเองหน่อยนะ เออ เอาแกแนะนำดีกว่า
อันนี้ก็เป็นเพื่อนนะคะเป็นเพื่อนรักเพื่อน love นั่นแหละวิลลี่ผีกาบกาบนะคะหรือว่า นะคะเป็นลูกบุญธรรมของแม่พึ่งหรือว่าอยู่ตั้งแต่เด็กๆเลยคนนี้อยู่กับแม่พึ่งมาตั้งแต่ยังไม่มีผมตอนนี้ก็ยังไม่มีผมอยู่ดี นะไม่รู้ยังไงเป็นเพื่อนกับพรสวรรค์จันเพนด้วยแล้วก็เป็นเพื่อนรักกับน้องยุ้ยญาติเยอะนะคะเป็นลูกบุญธรรมของคุณพ่อปุ้มแม่พึ่งนะคะก็อยู่มาแต่เล็กๆเลยตัวเล็กๆนะก็ที่บอกไงอยู่ตั้งแต่ยังไม่มีผมตอนนี้ก็ไม่มีผม ไม่รู้จะอยู่อีกนานไหมก็ไม่มีผมอยู่ดี นะคะก็เชิญนะคะเชิญถ่ายรูปได้นะคะทางด้านนี้
เอาขอเชิญนะคุณไกรสอนนะ ยาวฮะจากนี่กรุงเทพเลยแต่ต้องต่อเยอะๆ
ครับขอบคุณนะครับ ที่เอายาวมายาวยาวแค่ไหน ยาวถึงกรุงเทพเลยเหรอ?